ที่สมโมสรน,นายทหารค่ายประจักษ์ศิลปาคมนายสยามศื่อิมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในพิธีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปีพุทธศักราช2550โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนกร่วมพิธี นายวิชานแท่นหินผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต14อุดรธานีกล่าวว่าด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดในพื้นที่ใกล้เคียงได้ประสบกับสาธารณภัยต่างๆซึ่งได้สร้างความสูญเสียทั้งทางด้านชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจำนวนมากเพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาดังกล่าวศูวนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต14ร่วมกับกองอำนวยการป้องกันและบรรเทา สาธารณาภัยจังหวัดอุดรธานีและอีก8หน่วยงานได้บรณณาการสนธิกำลังในการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการร่วมเตรียมความพร้อมและเพิ่มทักษะของกำลังพลหากมีสถานการณ์เกิดขึ้นสามารถสนธิกำลังกันออกช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็วลดความสูญเสียทั้งทางด้านชีวิตและทรัพย์สินได้อย่างมีประสิทธิภาพ โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีและหัวหน้าส่วนร,ราชการได้ชมการสาธิตการช่วยเหลือบุคคลทางน้ำมอบใบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมพร้อมทางร่วมลงนามเป็นสักขีพยานในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือป้องกันและบรรเทาสาธารณาภัยและร่วมปล่อยขบวนกำลังพลยุธทธปกรณ์เครื่องจักรกล สาธารณภัยเพื่อออกไปประจำกการและเตรียมความพร้อมในพื้นที่รับผิดชอบภายใต้เป้าหมายการรับรู้ปร,รับตัวฟื้นเร็วทั่วอย่างยั่งยืนกกกััาาาารรรรดสงนน้้มมขอมือ 다음าม <목소리도>